ยามศึกเรารบ ยามสงบเราเตรียม ประโยคนี้คงเปรียบได้กับกองร้อยอาสารักษาดินแดน หรือกองร้อยอสที่ ยี่สิบ อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่นอกเหนือจากภารกิจหลักในการรักษาความสงบเรียบร้อย อำนวยความเป็นธรรม ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือประชาชน ตามภารกิจเร่งด่วนที่ได้รับมอบหมาย แต่เมื่อภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้แล้ว ก็จะมีภารกิจสำรอง เพื่อลดช่องว่างของเวลา โดยนายโรมรักภูหวน รองผู้บังคับกองร้อยอสที่ ยี่สิบ อำเภอฆ้องชัยบอกว่า ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวปฏิบัติ โดยใช้พื้นที่ภายในบริเวณกองร้อย ส่งเสริมให้สมาชิกอสปลูกผักปลอดสารพิษ ทำนา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา เพื่อประกอบอาหารเลี้ยงกำลังพล สร้างรายได้จากผลผลิต และปันสุขให้หน่วยงานข้างเคียงตลอดจนผู้ยากไร้
ภายหลังจากเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมีภารกิจสำรอง เขาเรียกภารกิจที่เสริมให้ เป็นลดช่องว่างของเวลานะครับ มาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปลูกผัก ที่เรากินที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็จะมีช่วงเสริมก็คือมาทำนาเป็นแปลงสาธิตมีเลี้ยงปลา นะครับ สัตว์เลี้ยงตามพื้นบ้านนะครับ เป็นการช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ ก็คือแบ่งแบ่งปันปันสุขให้สมาชิกนะครับ เหลือกินเหลือเก็บ
ขณะที่อสพานุพงษ์นาสุนทรหรือเจมบอกว่าได้เรียนรู้โครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า แล้วนำมาปฏิบัติในพื้นที่ว่างภายในกองร้อย ทั้งปลูกผักปลอดสารพิษ ทำนาและเลี้ยงปลา สุขใจที่ได้ทำและแบ่งปัน แต่หากกองร้อยอสที่อื่นสนใจ อสเจมบอกว่าสามารถไปเรียนรู้ด้วยกันได้
ก็เบิ่งตามแนวทางพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับเพิ่นพาเฮ็ดครับก็เลยมาปลูกเรียนปลูกหัวอยู่พ่อปนี้แหละครับ <laughs> ตามภาษาอสเนาะมันว่างจากภารกิจเราหมู่ผมก็มาปลูก ปลูกแล้วก็ บ่ได้ขายดอกครับ ปันสุขครับ คันเก็บผลผลิตแล้วก็เอาไปแจกนำสำนักงานนำ โรงพยาบาลนำสถานีตำรวจนำให้ให้ได้กินหมดครับเป็นผักปลอดสารพิษครับ
ความสุขใจที่ได้แบ่งปันได้เกิดขึ้นแล้ว โดยที่ครูพาทำอย่างว่าที่ร้อยโทก่อเกียรติทิ้งแสน
ดินแดนของอำเภอฆ้องชัยที่ยี่สิบครับ
ปลัดอำเภอ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อยอสที่ ยี่สิบ อำเภอฆ้องชัยก็บอกว่า การให้สมาชิกอสได้มาร่วมแรงร่วมใจกันทำการเกษตร ด้วยวิถีแห่งความพอเพียง เพื่อให้เป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่น และอีกไม่นาน นาข้าวที่เห็นนี้ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว โดยผลผลิตที่ได้จะนำไปแบ่งปันให้กับครอบครัวผู้ยากไร้ตามโครงการกาฬสินธุ์ Happiness Model คนกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในพื้นที่อำเภอฆ้องชัยด้วย
เดิมที่เนี่ยจะทำเป็นเพื่อประกอบเลี้ยงในในกองร้อยนะครับทีนี้ก็ น้องๆเขามีความสนใจเพิ่มมากขึ้นก็เลยพัฒนาส่งเสริมใน ส่วนของวัสดุอุปกรณ์ในส่วนของ กำลังในส่วนของเมล็ดพันธุ์ผักพวกพันธุ์ผักต่างๆนะครับน้องเขาก็มีความตั้งใจที่จะทำก็เลยได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการต่างๆนะครับเพื่อที่จะ นำมาเป็นต้นแบบของ ในพื้นที่ของอำเภอนะครับที่ที่ใกล้เคียงในพื้นที่ว่าเวลาพี่น้องประชาชนมาใช้บริการของอำเภอก็จะมีจุดที่จะมานั่งพักผ่อนชมวิวนะครับของเรื่องการเกษตรในในพื้นที่ได้
ผลผลิตที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจ ยังสามารถนำมาประกอบเลี้ยงภายในกองร้อย อีกทั้งยังแปรรูปให้เป็นสลัดโรที่ใครได้ชิมก็ต้องยกนิ้วให้ การได้แบ่งปันถือเป็นความสุขใจ และหากได้เดินตามรอยพ่อ ก็เป็นการสร้างความสุขได้อย่างพอเพียงเช่นกัน ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ รายงาน
กองร้อยอสอำเภอฆ้องชัยที่ยี่สิบเฮ้